สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เคยคิดไหมคะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าอะไรอะไรก็มีให้เราได้รู้ได้ดูได้เห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดในโลกออนไลน์ ซึ่งนั่นนะคะก็คงต้องขอบคุณเทคโนโลยีที่ทันสมัยเขาละค่ะ ที่ทำให้เรานะคะได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นโลกนั้นกว้างขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องราวนะคะอีกมากมายที่เราอาจไม่เคยผ่านหูผ่านตามาก่อนและในคลิปนี้เองนะคะแอดก็เลยรวบรวมเรื่องราวต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกจัดมาให้ชมกันแบบหลากหลายรสชาติเลยทีเดียวละค่ะงั้นลองไปชมกันดูนะคะว่าในวันนี้แอดจะมีอะไรดีๆมาฝากกันบ้างค่ะ สร้างกีตาร์จากโครงกระดูก นักดนตรีจากฟลอริดาที่กำลังบรรเลงเพลงเมทัลร็อกไปกับกีตาร์คู่ใจรูปโครงกระดูก เขาคนนี้นะคะก็คือยาโกอเน็กเจ้าของฉายา Prince Midnight ที่กำลังกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ นั่นก็เป็นเพราะว่าโครงกระดูกนะคะที่เขานำมาทำเป็นกีตาร์ไฟฟ้านั้น มันคือโครงกระดูกจริงๆของคุณลุงฟิลิปที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะครอบครัวได้บริจาคร่างของคุณลุงให้กับวิทยาลัยการแพทย์เพื่อใช้ในการศึกษา แต่เมื่อเวลาผ่านไปทางวิทยาลัยนะคะก็ได้ติดต่อมาว่าได้สิ้นสุดการศึกษาร่างกายของคุณลุงแล้ว และต้องคืนร่างให้กับครอบครัว แต่เนื่องจากทางศาสนานะคะไม่อนุญาตให้มีการเผา เขาก็เลยเกิดไอเดียนำโครงกระดูกของคุณลุงมาทำเป็นกีตาร์เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณลุงผู้ล่วงลับ ผู้ซึ่งให้การสนับสนุนดนตรีสไตล์เฮฟวี่เมทัลของตนเองมาตลอดนั่นเองล่ะค่ะ แต่แบบนี้ก็แอบหลอนเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนเลื่อยวงเดือนเป็นล้อรถจักรยาน แม้ว่าบ้านเรานะคะจะไม่มีฤดูหนาวที่พอจะทำให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำแข็งเหมือนกับเมืองนอก แต่พอจะทราบกันใช่ไหมคะว่าเมื่อถึงฤดูหนาวแม้แต่จักรยานก็แทบจะปั่นไม่ไป และนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเดอะคิวได้เกิดไอเดียสุดเจ๋งจับจักรยานคู่ใจของเขามาดัดแปลงเปลี่ยนล้อจากเดิมให้กลายเป็นเลื่อยวงเดือนสุดเท่แบบนี้ล่ะค่ะเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่สวยแต่รูปเท่านั้นนะคะ เพราะเมื่อลงไปทดสอบในสนามจริงๆ มันกลับวิ่งได้ปลอเชียวล่ะค่ะ และนี่เองนะคะจึงทำให้คลิปของเขากลายเป็นกระแสไวรัลที่มียอดวิวภายในหนึ่งสัปดาห์พุ่งสูงเกือบ สามสิบ ล้านวิวเลยทีเดียวล่ะค่ะ ฝาท่อระบายน้ำสุดคิ้วที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นนะคะดูเหมือนว่าเขาจะใส่ใจกับรายละเอียดของสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่ในบางประเทศแทบจะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกันนะคะกับฝาท่อระบายน้ำที่ทางญี่ปุ่นเขาก็ได้ให้ความสำคัญและได้นำพวกมันนะคะมาดีไซน์เป็นงานศิลปะที่เรียกได้ว่าแต่ละเมืองล้วนมีการบรรเลงผลงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนั้นๆลงไป แถมในตอนกลางคืนนะคะก็ยังมีแสงไฟส่องสว่างให้เห็นชัดสะดุดตากันอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสันที่ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นก็คงอดใจไม่ไหวที่จะยืนเซลฟี่กับฝาท่อระบายน้ำแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนขยะให้เป็นอิฐ ทุกวันนี้นะคะ หลายประเทศทั่วโลกเริ่มประสบกับปัญหาขยะพลาสติกล้นเมือง และในหลายประเทศก็ได้พยายามที่จะหาวิธีช่วยลดขยะพลาสติกให้ลดน้อยลง เช่นเดียวกันกับที่เคนยา นาซาบี มาที และกลุ่มวิศวกรนะคะ ในโรงงานกำจัดขยะ ได้มีความคิดที่จะช่วยลดต้นทุนของการกำจัดขยะ โดยการนำฝาขวดน้ำพลาสติก และภาชนะบรรจุน้ำมันปรุงอาหารที่เหลือทิ้ง มาใช้นะคะ เป็นส่วนผสมในการผลิตอิฐปูทางเท้า และนำไปขายให้กับประชาชนตามบ้านเรือน รวมถึงโรงเรียนในเคนยา ในราคาที่หยิบต้องได้ จนทำให้โรงงานนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้น และยังได้รับการยกย่องจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ในแง่มุมของการพัฒนาเครื่องจักรรีไซเคิลพลาสติกอีกด้วยล่ะค่ะ เพนกวินสีเหลือง สำหรับเจ้านกที่บินไม่ได้ ที่มีหน้าตาสุดแสนจะน่ารักอย่างนกเพนกวิน ที่มาพร้อมกับสีขาวดำประจำกาย ที่ดูราวกับสวมชุดทักซิโดเหล่านี้ รู้หรือไม่คะว่าบนโลกใบนี้ยังมีนกเพนกวินสีเหลืองอยู่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือภาพของเจ้านกเพนกวินสีเหลือง ที่ได้ถูกถ่ายภาพเอาไว้ด้วยนายอีฟอดัม ซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วก็ช่างภาพสัตว์ป่าชาวเบลเยียม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อตอนที่เขาได้ออกเดินทางไปสำรวจในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ และได้แวะนะคะที่เกาะแห่งหนึ่งในเซาท์จอร์เจีย เพื่อถ่ายภาพของฝูงเพนกวินจักรพรรดิ เรียกได้ว่านี่คือครั้งแรกของภาพเพนกวินสีเหลืองที่ได้ถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ หลังจากที่เคยมีคนนะคะพบเพนกวินสีเหลืองในประวัติศาสตร์จากการศึกษาเกี่ยวกับภาวะด่างในนกเพนกวิน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่ได้มีการบันทึกรูปภาพเอาไว้เป็นหลักฐานให้ปรากฏนั่นเองล่ะค่ะ ศิลปะกับข้าวกล่อง ยังคงอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะคะ สำหรับที่ประเทศญี่ปุ่น การพกข้าวกล่องหรือว่าเบนโตะ เพื่อไปรับประทานที่โรงเรียนหรือว่าที่ทำงานนั้น ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ปกติ เพราะเบนโตะหรือข้าวกล่องญี่ปุ่นนั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก นั่นก็เป็นเพราะการเอาใจใส่ในการจัดข้าวให้มีสัดส่วนที่เหมาะสม รวมถึงการประดิษฐ์ประดอยอาหารให้ออกมาน่ารับประทาน จนกลายเป็นงานศิลปะในมื้ออาหารอย่างหนึ่งไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะ ยังมีเบนโตะลายการ์ตูนแสนน่ารักที่เรียกกันว่าเคียระเบน ซึ่งจะเป็นเบนโตะที่นำอาหารมาตกแต่งภายในกล่อง ให้มีหน้าตาเหมือนกับตัวละครน่ารักน่ารักจากการ์ตูนที่หลายคนชื่นชอบ และล่าสุดนะคะ นักทำอาหารที่มีชื่อว่าไคเซฟุ มุดาโซโนะ ก็ได้ประดิษฐ์ประดอยเคียระเบนที่มีตัวละครสุดฮิตจากอนิเมะมาอยู่ในกล่องอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะคะ จากดาบพิฆาตอสูร โจโจ้ หรือแม้แต่ละครจากวอลต์ดิสนีย์ก็มีนะคะ เห็นแบบนี้แล้วกินไม่ลงเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาใจใส่ทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ หญิงผู้สร้างภาพลวงตา เรียกได้ว่าเทคนิคของการแต่งหน้าเสริมความงาม มันไม่มีคำว่าข้อจำกัดที่ตายตัวหรอกนะคะ เพราะทุกอย่างสามารถที่จะพลิกแพลงได้ ซึ่งดูๆไปแล้ว ราวกับเวทมนต์ที่มีอยู่จริงเลยล่ะค่ะ อย่างเช่นช่างแต่งหน้าและยูทูบเบอร์สาวชาวเซอร์เบีย ที่มีชื่อว่าเมอร์จาน่าคิคาเมลอเซฟิกคนนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเธอนะคะเป็นช่างแต่งหน้าที่มีฝีมือขั้นสุดยอด โดยเธอสามารถจะสร้างภาพลวงตาให้กับรูปร่างหน้าตาของเธอ ในแบบที่ยากจะเลียนแบบได้ง่ายๆ โดยเธอนะคะตั้งฉายาให้กับตัวเองว่านักมายากลผิวกาย เรียกได้ว่าผลงานแต่ละชิ้นของเธอนะคะ ชวนหลอนมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานไร้หัว มนุษย์ล่องหน และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งไม่ว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนได้มากเลยนะคะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่า อย่าแต่งแบบนี้ออกมาเดินเล่นนอกบ้านเด็ดขาดเชียวนะคะ ลิฟต์โบราณ ใครกลัวการขึ้นลงลิฟต์บ้างคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ ก็คงกลัวการขึ้นลงลิฟต์ โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ตัวคนเดียว ก็ยิ่งกล้ากล้ากลัวกลัวใช่ไหมล่ะคะ ยิ่งตึกที่ดูน่ากลัวด้วยแล้วก็ยิ่งแทบจะไม่กล้าเข้าลิฟต์คนเดียวเลยล่ะค่ะ ขอขึ้นบันไดแทนซะยังจะดีกว่า แล้วยิ่งถ้าได้เจอลิฟต์ยุคโบราณแบบในคลิปนี้ล่ะคะ เรียกได้ว่าน่ากลัวมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ลิฟต์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือลิฟต์เปลือยแบบโบราณที่ทำงานโดยระบบไฟฟ้าที่ยังพอจะมีให้เห็นอยู่บ้างในแถบยุโรปกลางและยุโรปตะวันออก ซึ่งจะมีลักษณะนะคะ เปลือยด้านหน้า ไม่มีประตูปิด และจะขึ้นลงแบบไม่หยุด คล้ายกับระบบของบันไดเลื่อนนั่นแหละค่ะ ซึ่งการที่จะเข้าออกลิฟต์โบราณแต่ละที ก็ต้องใช้การกะจังหวะให้แม่นยำนั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่าถ้าหากร่างกายไม่เอื้ออำนวย หรือเจ็บแข้งเจ็บขาอยู่แล้วก็อย่าเสี่ยงเลยจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไม่คุ้มกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบความตื่นเต้นแล้วก็ลองเลยค่ะ เห็นลิฟต์โบราณอันสุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงกับอึ้งเลยนะคะ ว่ามันจะยังมีอยู่อีกเหรอ น่ากลัวสักขนาดนั้น แถมยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลิฟต์แห่งความตายซะด้วยนะคะ ฉายาเนี่ยชวนหลอนซะไม่มี ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ว่ายังไงแอดจะหามาฝากกันอีกนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ